สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีความว้าวว้าวว้าวและว้าวมากๆนะคะ คือ วันนี้มันเป็นวันดิวดีดิวเด็ดมากเลยนะของแอปพลิเคชัน moomall อันนี้นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่พี่อ้อยนะคะทำอยู่นะคะ แล้ววันนี้นะคะเขาก็จะมี Rocket Deal ก็คือว่ามีสินค้าราคาพิเศษและมีช่วงจัดโปรโมชั่นค่ะสำหรับใครที่แบบเข้ามาทำแอปพลิเคชัน moomall นะ แล้วอยากจะ ซื้อสินค้าในราคาพิเศษดิวดีๆเนี่ยคุณพลาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยพาไปดูนะคะ ว่าในนี้มันมีอะไรบ้างนะจ๊ะ เริ่มแรกเลยนะคะสำหรับดิวเด็ดดิวดีนะพี่อ้อยอยากให้ดูอันนี้ก่อนสี่วันนะสี่วันสี่เรือน moomall แจกหนักมากทุกคนเนี่ยนะคะ moomall แจกหนักมากนะคะ แจก แจกอะไรอะแจกแบบนาฬิกามูลค่า สามพันห้าร้อยสิบ บาท ให้กับ pacer นะคะ คนที่โหลดแอปพลิเคชันมานะ แล้วมียอดซื้อสูงสุดในแต่ละวันนะ แจก สี่ วันนะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สี่ วันนะ วันละหนึ่งเรือนเลยนะ เลิศนะคะ นอกจากความเลิศตรงนี้มีอะไรอีกนะคะ จะบอกว่าวันนี้มีดิวดีโปรติดจรวดอีกแล้วค่ะทุกคน โปรติดจรวดแบบนี้เลยจ้า วู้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 นี่ทุกคนโปรติดจรวดค่ะ ติดจรวดแบบไหนนะคะ เอาตัวนี้ก่อนเลยนะคะ พี่อ้อยดูตัวนี้นะคะ ปกตินะ อันนี้เขาจะขายมันจะเป็นเครื่องเครื่องปล่อยแบบโฟมล้างมืออัตโนมัติอะปกตินะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เป็นโปรติดจรวดในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ มีเวลาสิ้นสุดนะทุกคน ใครทันก็ทัน ใครไม่ทันก็ไม่ทันนะ มีเวลาสิ้นสุดนะจ๊ะนี่ สองนาที สองนาที ใครกดสั่งซื้อทัน คุณก็จะได้ ที่สำคัญคือคุณได้แต้มด้วย แล้วก็ได้ราคาสินค้าพิเศษด้วยนะคะ มาดูตัวต่อไปนะ ที่พี่อ้อยอยากแนะนำเลย ตัวนี้ก็เป็นโปรติดจรวดนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นครีม ครีมกันแดดน้ำนม เอส พี เอฟ นะคะ เอส พี เอฟ เท่าไหร่นะ พี่อ้อยซื้อมาใช้ใช้ด้วยทุกคน คือคุณซื้อแล้วคุณได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้ม เป็นนักธุรกิจใน moomall ได้ด้วยในราคาที่ หนึ่งพัน หกร้อยเก้าสิบ ซึ่งปกติอะถ้าคุณซื้อในแอปเนี่ยนะ สองอันนะคะ มันจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ใครจะซื้อก็สั่งซื้อได้ทันทีเลยนะคะ เขาขายไปแล้วแบบว่าปังมาก ยอดขายทะลุทะลวงไปแล้วจ้านะคะ นี่เลยนะคะ ยอดขายแป๊บเดียวนะ ขายไปแล้ว ห้าสิบเอ็ด ชิ้นนะคะ สิ้นสุดนะ มีเวลาแค่สองนาทีเหมือนกัน ใครซื้อทันก็ทันนะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อซ้ำแล้วก็ครีมกันแดดหมดนะ พี่อ้อนแนะนำตัวนี้เลย คือมันดีมาก มันเป็นครีมกันแดดน้ำนม คือแบบเทออกมา มันเหมือนน้ำนม แล้วเวลาเราทาเนี่ย หน้าเราจะลื่นมากนะคะ กันแดด ยู วี เอ ยู วี บี ได้นะคะ อ่ะ อันต่อไปนะคะ มีอะไรอีก อันนี้คือแบบเขาเรียกว่าตัวที่เป็น Rocket Deal นะ นานๆจะมาทีนึงนะคะ แล้วแต่เรานะ เวลาเราเข้าไปในแอปนะคะ เราก็สังเกตตรงนี้นะ เขียนว่าโปรติดจรวดแบบนี้เลยนะคะ นี่นี่นี่ แล้วมันก็จะมีแบบเนี้ยนะคะ ลองดูนะคะ ที่มันมี Rocket Deal แบบนี้นะ วันนี้มี สอง ตัว รู้สึกว่าวันนี้มันจะเข้ามาเรื่อยๆนะ แล้วก็มีมีอย่างอื่นอีกในช่วงบ่ายก็จะมีอีกนะคะ เราก็มาดูส่วนสินค้าใหม่ที่เข้ามาสินค้าแนะนำนะคะ ก็มาดูในหมวดนี้นะคะ เนี่ยเราก็ไล่ดูไปจ้ะมีอะไรบ้างน่าสนใจอย่างนี้นะคะ ก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ที่อยากจะแบบสมัคร Pacer นะ คุณโหลดแอปมาแล้วก็ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก Pacer อยากจะสมัครก็คือกดเข้าตรงนี้เลยนะคะ ง่ายมากนะคะ กดตรงนี้เลยสมัคร Pacer แล้วก็ไปขอรหัสจากคนที่แนะนำธุรกิจนี้ให้กับเราแค่นั้นเองง่ายมากนะคะ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าเฮ้ยอยากจะเลือกสินค้าที่แบบลงทุนเขาเรียกว่าลงทุนค่าใช้จ่ายในบ้านน้อยนะคะ ได้ เอ็ม พี เยอะๆ High เอ็ม พี เยอะก็เข้าหมวดตรงนี้นะคะ เลือก High เอ็ม พี นะคะ กดเข้าไปเลยปึ้งนะคะ ก็จะเจอสินค้าที่มีแต้มเยอะๆ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะคะ ถ้าเป็นน้ำผลไม้อย่างตรงเนี้ยนะคะเก้าสิบสาม เอ็ม พี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทอย่างนี้เลยนะคะ หรือว่าซื้อ Aero นะ ถุงขยะนะคะ ถุงขยะ Aero นะ ตัวนี้นะคะ ได้ แปดสิบสาม แต้มนะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เอาไปใช้กันเป็นปีเลยนะคะ หรือซื้อน้ำนะ อันนี้อร่อยมาก เป็นมะพร้าวน้ำหอม พี่อ้อยซื้อมากินแล้วนะคะ คือแบบอร่อยมาก มันเหมือนน้ำมะพร้าวเผาอะเอาแช่ตู้เย็นยิ่งอร่อยเลยค่ะทุกคน ทุกคนก็เลือกได้นะคะ จะเอาอันไหนนะจ๊ะชอบอันไหนอยากได้อันไหนนะคะ ใครที่ทานอาหารเสริมถังเช่าก็มีนะคะเนี่ยนะคะ โอ้ได้ตั้งพันคะแนนใครที่จะเปิด boosting เป็น วี ไอ พี โค้ชพี่อ้อยแนะนำตัวนี้เลย ดีงามดีงามถังเช่าอ่ะกดเข้าไปดูหน่อยค่ะ กดเข้าไปดูหน่อยค่ะทุกคน ถังเช่าเอ้ย work มากเลยนะคะ คุณใช้เงินแค่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะ ดูแลสุขภาพนะ ได้ตั้งพัน หนึ่งพันหกสิบเจ็ดนะโอ้ คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่ามากเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันไปจ้านะคะ ส่วนใครที่อยากได้สินค้าตัวอื่นนะก็มาดูนะคะ ตัวนี้ก็ได้เยอะมาก ใครที่ทำร้านอาหารนะ ขายผลไม้อะขายแตงโม ขายอะไรเงี้ย ก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็น เป็นทีโร่นะ เป็นอะไรเอ่ย กดเข้าไปดูแป๊บหนึ่งเลิศอะตัวนี้ก็แบบซื้อเป็นยกลังเลยทุกคนเนี่ย เป็นแรปนะ แรปอาหารนะหนึ่งร้อยสามแต้มนะพันกว่าบาทนะ ฟิล์มถนอมอาหาร เอ้ย ถ้าเราแบบใช้อยู่แล้วเนี่ยทำร้านอาหารร้านอาหารเนี่ยแนะนำนะคะ เข้าไปเลือกซื้อตัวนี้ได้เลย คือมีอะไรดีดีแบบเยอะมาก เยอะมาก อันนี้ก็เป็นยาสีฟันทำให้ฟันขาวค่ะ มีสิบสองชิ้น เอาแบบแพ็คหลอดเลยนะเนี่ย เป็นยาสีฟันได้ตั้งเก้าสิบเจ็ดแต้มค่ะ พันสองเก้าสิบนะ เป็นปะยาสีฟันที่ใช้แล้วทำให้แบบฟันขาว มีอะไรอีกน่าสนใจ พี่ว่าไล่ดูก่อน อะไรก็น่าสนใจอ่ะ เดือนนี้ซื้อไปหมดแล้ว เดือนหน้าต้องมาลุยใหม่นะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำอีกอันนึง อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ เลิศมาก เลิศมาก เพราะว่าเห็นแบบ เพื่อนๆน่ะ ซื้อมา เห็นโค้ชนิกรรีวิวนี้ดีมาก ทุกคนเนี่ย เป็นแบบเครื่องทำอาหารในตอนเช้าอ่ะในช่วงเวลาเร่งรีบอ่ะได้ตั้งร้อยสิบสี่แต้มนะพันเก้าเก้าสิบนะ เครื่องทำอาหารเช้าเนี่ยใครที่ทำอาหารแบบ อยากเร่งด่วนอะฉบับเร่งด่วนอะแนะนำเลย อันนี้ก็ดีงามมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีหม้อทอดไร้น้ำมันน่ะ มีไหนนะ นี่นี่นี่หม้อทอดไร้น้ำมัน เห็นเบียร์ซื้อมาดีมาก ใครที่แบบมีลูกนะ ชอบกินเฟรนช์ฟรายนะแปดสิบสอง เอ็ม พี โอ้ยเดือนหน้าฉันต้องจัดแล้วนะคะ ทอดไก่ทอดเฟรนช์ฟรายทอดแบบหลายอย่างโดยที่แบบไม่ต้องมีน้ำมันนะทุกคน ราคาก็ไม่แพงพันเก้าเก้าสิบนะ เออใครที่ทำร้านอาหารอยู่เนี่ย ทอดไก่ขายอย่างเงี้ยแนะนำเลยแนะนำเลยไปซื้อได้เลยนะ เอ้ยส่วนใครที่แบบใช้น้ำหอมอยู่แล้วก็แนะนำยี่ห้อนี้ก็ดีค่ะ น้ำหอมยี่ห้อนี้ก็ดีค่ะ คุณได้ตั้งร้อยสามสิบสามแต้มนะคะ แล้วก็ใช้เงินแค่หนึ่งพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ เลือกซื้อเลยตามสไตล์เราเลยค่ะ เราอยากได้สินค้าแบบไหนนะคะ ที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะ เราก็ไปเลือกได้เลย เพราะว่ามันมีเยอะมากเลยค่ะทุกคน ไม่รู้จะแนะนำอะไรคือมันมีเยอะมาก ถ้าใช้ในบ้านล่ะ ถ้าไปใช้ในบ้านเดี๋ยวพี่อ้อยให้ดูนะคะ วันนี้จะมาแนะนำดิวเด็ดๆนี่นะคะ ให้ให้ให้ทุกคนนะคะ ลองไปดูกันนะคะ ส่วนใครที่แบบ ใช้ อะของคุณแม่ป่ะ เข้าไปขอดูของคุณแม่หน่อย เข้าไปดูของคุณแม่หน่อยแบบโอ้เยอะมากนะคะ ใช้เป็นซีดิผ้าองค์ผ้าอ้อมนะจ๊ะ โอ้โห ตัวที่ขายดีมากนะ อันเนี้ยแนะนำเลยเพราะว่าได้แต้มเยอะมากเลยค่ะทุกคน แนะนำอันนี้ ใครที่แบบที่ทำงานเพื่อนกำลังเกิดลูกใหม่นะ อยากจะเอาเป็นของขวัญให้เพื่อนนะตั้งห้าสิบเก้าแต้มเก้าร้อยเก้าสิบค่ะ คุณแม่ที่กำลังจะเกิดอย่างเช่นน้องมายอ่ะคุณแม่ใกล้เกิดแล้วเนี่ยไม่ต้องไปซื้อเสื้อเด็กที่ไหนเลยนะ ซื้อตรงนี้นะ ได้ตั้งห้าสิบเก้าแต้มนะเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุ้มมากนะคะ วันนี้มา มาเข้าแอปให้ดูค่ะ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจในแอปนี้บ้างนะคะ อย่าลืมนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ ว่าวันนี้ดิวดีดิวเด็ดมากๆ โอ้นี่มาอีกแบบแบบมาอีกแล้วมาอีกแล้วเมื่อกี้ไม่เห็น ทุกคนนี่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 ไฟฉายอัจฉริยะพันแปดร้อยเก้าสิบบาทได้ร้อยยี่สิบเอ็ดแต้มว่ะ เลิศว่ะเลิศว่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหน่าสนใจโปรติดจรวดนี่แหละ ใครมาทันก็ทันนะ ใครมาไม่ทันก็ไม่ทันนะ รีบเลยนะจ๊ะ รีบเลยนะจ๊ะสามร้อยเก้าสิบบาทนี่นะคะหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทนะ รีบเลยรีบเลยวันนี้เยอะมาก วันนี้โค้ชพี่อ้อยไปก่อนแล้วนะจ๊ะ ความตื่นเต้นมันต้องเก็บไว้คนเดียวไม่ได้ มันต้องมาเล่าให้กับทุกคนฟัง รีบเข้าโหลดแอปพลิเคชันของ moomall ด่วนด่วนเลย ใครที่เป็น pacer อยู่แล้วนะคะ ซื้อซ้ำเดือนนี้ไม่รู้จะซื้ออะไรเข้าไปดูด่วนเลยนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังกำลังโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วคุณไปแค่ user อ่ะยังไม่ได้เป็นนักธุรกิจยังไม่ได้ซื้อ ร้อยยี่สิบ แต้มก็รีบซื้อเลยนะคะ รีบรีบรีบเลย แล้วก็ใครที่กำลังเห็นโพสต์นี้นะ แล้วสนใจอยากจะเข้ามาใช้แอปพลิเคชันของ moomall นะ แนะนำเลยนะคะ ว่าติดต่อคนที่แนะนำคนที่ส่งลิงก์นี้ให้เรานะ แล้วรีบสมัครด่วน ด่วนและด่วนที่สุดเลยค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย